สวัสดีกอไก่ หากจะพูดถึงภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัย ที่มีพระเอกใบหน้าอันหล่อเหลา บวกกับความขี้เล่นเป็นกันเอง แน่นอนว่าหนึ่งในเรื่องที่ใครหลายคนคิดถึง ก็คงต้องมีเรื่อง The Mummy ด้วยเนื้อหาสุดระทึกเร้าใจ พร้อมกับการแสดงของดาราหนุ่มเบรนแดน เฟรเซอร์ ผู้ที่เป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จ สร้างรายได้ท่วมท้นมหาศาลไม่กว่า 10,000 ล้านบาท แต่สุดท้ายเขาก็กลับหายไปจากวงการ ทิ้งไว้เพียงภาพจำจากหนังดังไม่กี่เรื่องเท่านั้น อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาตัดสินใจหันหลังให้กับฮอลลีวูดหรือจะเป็นฮอลลีวูดซะเองที่หันหลังให้กับเขา วันนี้เราจะไปหาคำตอบกัน เบรนแดน เฟรเซอร์ เกิดและเติบโตที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้อง 4 คน ถึงแม้จะไม่มีใครในครอบครัวอยู่ในวงการบันเทิง แต่เฟรเซอร์ก็มีความสนใจด้านการแสดงเป็นอย่างมาก หลังเรียนจบ เขาก็เข้าไปทำงานในฮอลลีวูดทันที ด้วยใบหน้าที่มีเสน่ห์ รูปร่างที่สมส่วน และรอยยิ้มที่หวานละลายใจ ทำให้ไม่นาน เขาก็ได้รับบทเป็นตัวละครเสริมในภาพยนตร์เรื่องแรก ก็คือเรื่อง Dogfight การแสดงของเขาเริ่มกลายเป็นที่จับตามอง ทำให้ปีต่อมา เฟรเซอร์ได้รับบทเป็นตัวละครหลักในหนังตลกเรื่อง Encino Man มนุษย์ยุคหินที่ดันมาอยู่ในโลกปัจจุบัน หรือเรื่อง School Ties ที่เขาได้เล่นเป็นหนุ่มเนื้อหอม แต่บทที่แจ้งเกิดเฟรเซอร์จริงๆ ก็มาอีก 6 ปีหลังจากนั้น คือในปี 1997 กับเรื่อง George of the Jungle หนังที่สร้างมาล้อเลียนทาซาน ครั้งนี้เฟรเซอร์ได้แสดงอย่างเข้าถึงตัวละคร เขาทั้งรูปหล่อ มีเสน่ห์ และตลก เรียกว่าถ้าต้องการตัวเอกที่มีบุคลิกแบบนี้ ผู้กำกับก็คงต้องคิดถึงเฟรเซอร์เป็นคนแรกๆ George of the Jungle ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จนดังไปถึงทีมงานเรื่อง The Mummy ที่กำลังตามหาคนเล่นบทพระเอก ในตอนแรก พวกเขาได้ติดต่อนักแสดงไปหลายคน ไม่ว่าจะเป็นทอมครูซหรือแบรดพิตต์แต่ทั้งสองคนก็ปฏิเสธ เนื่องจากติดภารกิจ เมื่อพวกเขาเห็นเฟรเซอร์สามารถที่จะเล่นเรื่อง George of the Jungle ได้อย่างน่าประทับใจ พวกเขาก็รีบติดต่อไปหาเฟรเซอร์ทันที ซึ่งเขาก็ตอบตกลง การถ่ายทำเรื่อง The Mummy เป็นไปอย่างยากลำบาก ตามจริงแล้ว ทางกองตั้งใจจะไปถ่ายทำที่ประเทศอียิปต์ แต่เนื่องจากปัญหาหลายด้านทำให้ไม่สามารถไปถ่ายได้ และต้องเปลี่ยนไปถ่ายที่ประเทศโมร็อกโกแทน ที่นั่นเฟรเซอร์ต้องเจอกับอะไรมากมาย เริ่มจากการขาดแคลนน้ำ พายุทะเลทราย สัตว์ร้ายต่างๆ รวมไปถึงโจรผู้ร้าย แต่ที่หนักที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการเล่นสตันท์ของเขา เพราะมีฉากที่เฟรเซอร์ต้องถูกแขวนคอ ฉากนี้ทำเอาเฟรเซอร์สลบไปจนเกือบเสียชีวิตจริงๆ แต่ความตั้งใจในการแสดงของเขาก็ต้องถือว่าคุ้มค่า เรื่อง The Mummy กลายเป็นที่โด่งดังอย่างรวดเร็ว การแสดงของเฟรเซอร์นั้นไร้ที่ติ ประกอบกับนางเอก เรเชล ไวส์ที่เข้ากันได้อย่างเหมาะเจาะ ทำให้หนังเรื่องนี้ดังเป็นพลุแตก และไม่รอช้า ก็มี The Mummy ภาค 2 ออกมาต่อในทันทีในปี 2001 ซึ่งก็ได้ผลตอบรับดีไม่แพ้กัน ชีวิตของเฟรเซอร์เหมือนเป็นช่วงขาขึ้นตลอด เพราะไม่ใช่แค่ด้านการแสดง แต่ด้านความรัก เขาก็ได้ตกลงแต่งงานกับแอฟตัน สมิธ นักแสดงหญิงที่เล่นเรื่อง George of the Jungle กับเขา และมีลูกด้วยกัน 3 คน แต่ในขณะที่เฟรเซอร์ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของชีวิต ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ในปี 2003 เฟรเซอร์ได้ถูกเชิญไปร่วมงานกินข้าว และหนึ่งในคนที่มาร่วมงานก็คือฟิลิปเบิร์ก ซึ่งเป็นคนใหญ่คนโตในฮอลลีวูด ภายในงานเขาถูกเบิร์กล่วงละเมิด โดยเบิร์กเอามือข้างหนึ่งจับก้นของเฟรเซอร์ พร้อมกับลามจับไปที่อื่นเรื่อยๆ เฟรเซอร์ตกใจและรู้สึกแย่เป็นอย่างมาก เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเด็กเล็กๆ พร้อมกับมีอะไรมาจุกที่คอ หลังเหตุการณ์เฟรเซอร์รีบกลับบ้านทันที พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ภรรยาของเขาฟัง แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่สุดท้ายเฟรเซอร์ก็ตัดสินใจเก็บเรื่องนี้ไว้ และไม่ได้ไปบอกกับสื่อ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ต้องการคำขอโทษจากเบิร์กอยู่ดี แต่สิ่งที่เบิร์กทำคือเขาบอกว่านี่เป็นเพียงแค่เรื่องล้อเล่นเท่านั้น และปล่อยเรื่องนี้ไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะแบบนี้เองเฟรเซอร์ก็เริ่มตกอยู่ในความเครียดมากขึ้น ใจหนึ่งเขาก็อยากเอาเรื่อง เพราะเห็นถึงความไม่ถูกต้อง แต่อีกใจหนึ่งก็รู้ดีว่าเบิร์กเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์ หากมีปัญหาด้วยแล้ว ชีวิตการทำงานของเฟรเซอร์อาจจบลงได้ ปัญหาของเฟรเซอร์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในปี 2007 เขาได้หย่าร้างกับภรรยา และยังต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้เธออีกเป็นจำนวนมาก แม้จะเริ่มมีมรสุมมากมาย แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่บ้าง ทางค่ายหนังได้ตัดสินใจถ่ายทำ The Mummy ภาค 3 และเฟรเซอร์ก็ได้กลับไปเล่นเช่นเดิม หนังได้ออกมาในปี 2008 แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับ 2 ภาคแรก แต่ก็ยังถือว่าสามารถสร้างรายได้เป็นจำนวนมากอยู่ดี หลังหนังทั้ง 3 ภาคของเรื่อง The Mummy แล้ว เฟรเซอร์ก็ยังมีรับเล่นหนังเรื่องอื่นๆต่อ แต่หนังที่เขาเล่นกลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก ซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะมาจากหลายส่วน แต่หนึ่งในเหตุผลที่เฟรเซอร์คิด ก็คงเป็นเพราะเหตุการณ์กับเบิร์กนั่นเอง แม้ว่าเฟรเซอร์จะไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับสื่อฟัง แต่ฮอลลีวูดก็อาจจะไม่พอใจเขา และไม่นำบทดีๆมาให้เฟรเซอร์เล่น และไม่พอ เฟรเซอร์เริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพมากขึ้น อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรก เขาเป็นคนที่ยอมทุ่มเทเพื่อให้ได้หนังที่ดีมาตลอด ถึงกับยอมเล่นสตันท์ที่เสี่ยงต่อชีวิตอยู่หลายครั้ง ทำให้เฟรเซอร์ได้รับอุบัติเหตุจนต้องเข้ารับการผ่าตัดอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนเข่า ผ่าตัดกระดูกสันหลัง หรือแม้กระทั่งผ่ากล่องเสียง ด้วยปัญหาที่รุมเร้าเฟรเซอร์หลายอย่าง ทำให้เขามีความเครียดและซึมเศร้า เฟรเซอร์ค่อยๆห่างหายไปจากวงการ ทิ้งไว้เพียงตำนาน ในฐานะพระเอกเรื่อง The Mummy จนในปี 2016 เฟรเซอร์ก็ได้รับโอกาสให้เล่นเรื่อง The Affair แม้จะเป็นบทที่ท้าทาย แต่เขาก็พยายามฝึกฝน และเล่นออกมาได้เป็นอย่างดี จนเฟรเซอร์ได้ไปออกรายการสัมภาษณ์เพื่อโปรโมท แต่ว่าทุกอย่างกลับผิดพลาดอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน แม่ของเฟรเซอร์เพิ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง นั่นทำให้ระหว่างการสัมภาษณ์ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า พร้อมกับน้ำเสียงที่สั่นเครือ หลังจากคลิปสัมภาษณ์ถูกเผยแพร่ออกมา คลิปก็ได้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม และเริ่มพากันสงสัยว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เฟรเซอร์หายไปจากวงการ และแล้วในปี 2018 เฟรเซอร์ก็ออกมาเล่าความจริงถึงเหตุการณ์การคุกคามทางเพศของเบิร์ก การออกมาของเฟรเซอร์นี้ คือการกล้าลุกขึ้นมาเผชิญหน้าความจริง และแฟนๆก็เข้าใจ พร้อมกับตอบรับเฟรเซอร์เป็นอย่างดี หลังการออกมานี้เองก็เหมือนเป็นการกลับมาของเฟรเซอร์อีกครั้ง เขาได้รับการเสนอบทหนังต่างๆมากขึ้น และมีคนคอยติดตามตลอดเวลา อย่างล่าสุดก็มีคลิปใน TikTok ที่แฟนๆของเขา ได้พูดให้กำลังใจ พร้อมกับรอดูการแสดงของเฟรเซอร์ ซึ่งพอเฟรเซอร์ได้ยินแบบนี้ จะเห็นว่าหน้าของเขาถึงกับซึ้งเป็นอย่างมาก และพยายามหยิบน้ำขึ้นมาดื่มแก้เขินเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าข้างเฟรเซอร์ไปซะทั้งหมด บางคนมองว่าที่เฟรเซอร์เริ่มหายไปจากวงการ ก็เป็นเพราะตัวเขาเองเล่นหนังไม่ดีมากกว่า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ล่วงละเมิดของเบิร์กทั้งนั้น ซึ่งถ้าเบิร์กผิดจริง ก็น่าจะมีการลงโทษเบิร์กมากกว่านี้ และที่เห็นเฟรเซอร์รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปมาก ก็เป็นเพราะเขาอายุมากขึ้น และไม่ยอมดูแลตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่เขาเป็นโรค การที่เขานำเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้าง และอยากสร้างกระแสเท่านั้น ในปัจจุบัน เฟรเซอร์ก็เริ่มมีหนังฟอร์มยักษ์เข้ามาติดต่อ อย่างเรื่อง Killers of the Flower Moon ที่มีตัวเอกเป็นดาราดังอย่างลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ หรือเรื่อง Batgirl ที่เขาได้เล่นบทเป็นตัวร้าย ซึ่งหนังคาดว่าจะออกในปี 2022 นี้ จะเห็นได้ว่าชีวิตของเฟรเซอร์เคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุด และตกลงมาอย่างหนัก แต่หลังจากที่เขาสามารถลุกขึ้นมา พร้อมกับก้าวข้ามเรื่องราวในอดีตได้แล้ว เฟรเซอร์ก็กำลังกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง กอไก่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงยอดฝีมือคนนี้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน กอไก่ก็อยากให้ทุกคนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ